ฮันเนียวสวัสดีทุกคนด้วยค่ะ อยู่กับมิสเมโซลานอีกแล้วแหมวันนี้เราก็เอาปากหมอด <laughs> ขอโทษไปค่ะ ลิ้นพันกัน <laughs> ก็เอาปากจ่อมาใกล้ๆเลยนะคะ กับเกม Bad Dream Cyclops ค่ะ วันนี้เราก็มาลุยกับ ซีรีส์ที่ 4 แล้ว เย้ ปรบมือปรบมือปรบมือโอเค ก็ขอขอบคุณ Desert Spock นะคะที่ เป็นคนทำเกมนี้ให้แล้วก็ตอนนี้รันเปียวมีสปอนเซอร์แล้วฮุเล่ปรบมือแล้ว เย้ ชื่อร้าน CTS Shop นะคะ รับ สั่งเกมตลอดทั้งวัน ได้เกมภายใน 1-24 ชั่วโมง อย่าลืมไปอุดหนุนกันล่ะ อยู่ใต้ description กดลิงก์ได้เลย ได้เกมแท้แน่นอน โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง กดสตาร์ท ไซคอบนี่คือยักษ์นะคะ ซึ่งทำไมเพลงมันน่ากลัวชิบหายเลย <coughs> กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกนะคะ เราก็ได้เดินการมาเห็นหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ได้เดินเข้าไป เจอจักรยานเก่าๆของเมืองจีน แล้วก็ดู ไซคลอปยักษ์ตาเดียวสวัสดีครับ แล้วเราก็เห็นจานใช่ไหมวะจานอาจารย์ครับสอนเลขเว้ยสอนเลขวิทยาศาสตร์หน่อยทุยไม่ใช่ แล้วหมา ฮัลโหล อย่ากัดหนูนะ โอ้โหดูมันขู่ดูมันขู่ดูมันขู่ อุ้ยอู้อ้า ปลาหมึกใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล ก็ตรงนี้มันดักประตูอยู่หนูก็ไม่รู้ทำยังไง โอ้สุสานเอ้ย โอ้ย เปิดได้ก็ไม่บอกว่าไงสหาย เปิดได้ก็ไม่บอกนะเธอ อะไรอะหน้ากากแหวนสร้อย เขาอ่านว่าเมโมมูลี่มูวี่อะไรสักอย่าง อันนี้เปิดไม่ยากอันเดียว โอ้ยอันนี้มันเหมือนตัวอะไรไม่รู้อ่ะ อย่าลุกขึ้นมานะโอ้เสียงน่ากลัวนะเนี่ย ยังไม่ได้ของ ได้ดวงตามาหนึ่งดวงแล้วนะคะ ซึ่งเราไม่รู้เราเสียตาเองหรือ ตามันก็ไม่ทราบนะคะ เก็บคอนมาแล้วค่ะ นี่อะไรเนี่ย เก็บครีมมาค่ะ อะไรเนี่ย โอ้ตาเรานี่เอง โอ้เจ็บอ่ะ เรามองเห็นได้ไงวะ โซ่ โอ้โห คืออย่าบอกนะว่าจากนิ้วมาเป็นตาบ้างอะทีนะ แล้วยายล่ะ ยายอยู่ไหน <laughs> เออใช่เราได้คอนแล้วนี่เราเอามาทุบหัวกะโหลกได้ไหม เนี่ยหัวกะโหลก เอ้ย เอาฟันมาทำไมเนี่ย ฟัน ฉันขอฟันแก อุ้ย ได้กระดูกมานะคะ เหลือเนี่ยยังไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไร กลับเข้าไปในนี้ อุ้ย เราใส่ฟันให้เขาแล้วนะคะ เขาบอกฟันกระดูกเหรอ อะไรเนี่ย จมูก แล้วก็มีดวงตา แห่งแชงกิล่าอยู่นี่ yes เราขึ้นไปละ กลับไปหา เฮ้ย ทำไมใจคอมันลืมตา หรือว่ามันจะเอาตาของเรา ไม่นะ เอามาดูไปเจ้าหนู ในหู เห็นหูหนูไหม เห็นหูหนูไหม อย่าผวนนะ อย่าผวน โอเค เงิน หยิบ เอาไปไหนต่ออ่ะ มีตาหูจมูกปาก เนื้อจมูกกับปากเหรอ ดิฉันต้องทำอย่างไร ต่อไป ต่อปุย ไม่ทราบนะคะ เนี่ยว่าต้องทำอะไรต่อ เอาเหรียญวางไว้เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ก็ไม่รู้จะ เอาฟันออกมาอีกแล้วเหรอ เอาไป ขอฟันอีก ยิ้มสวยๆ เงินมาจากไหน ขอฟันอีก ยิ้มสวยๆ ฮะ แปรงสีฟัน มาแปรงฟันให้หน่อยดีไหม เดี๋ยวแปรงฟันให้ จะได้กินปากสหอมหมดชื่นกับคอลเกต ไม่มีฟันแล้ว เอาไงต่อล่ะ ได้แปรงสีฟันมา แปรงสีฟันสกปรกอันนึงมานะฮะ เนี่ยเหรอ ไปไหนต่อแล้วคะ เต๋ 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 ทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้ ฮัลโหล แปรงสีฟันเปล่า ไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไรไม่เข้าใจ นี่ก็ได้ยินเสียงกดเมาส์นะคะ คือเรากดรัวๆนั่นเองเพื่อจะ เอ้า มาทางนี้ได้ก็ไปบอก อ้อม ขอพรก่อนนะ ขอให้โซล่าเป็นเกย์ตลอดไป เย่ เอ้ย อย่านะ อย่า จ้ะ ขอโทษทีไม่ขอคำนี้ก็ได้ โซล่าเป็นเกย์ตลอดไปหน้ากาก เย่ ตะกี้โซล่าแบบ คงได้ยินของคำของเรานะคะ แล้วก็แบบ เขาก็แบบ ยายลัน เธอพูดอะไรของเธอ อีอี อุ้ย อุ้ย ทำไมจู่มันร้องไห้ เอาไปหนู ขอตังค์นะ ฟัน ฟัน เอาใส่ เอาไหม เอาไหม เอาเจ๊ร้อง อย่าร้องไห้กันสิ โอ้ ร้องไห้กันหมดเลย ขอโทษที่ขโมยมานะ เราขอไปโยนเหรียญใหม่อีกรอบได้ไหม อะไรอะ Tooth Fairy นางฟ้าฟัน ให้ฟันเท่ากับ1บาท แล้วก็เอาไปให้แล้วนี่ ก็ได้ตังมาแล้วอะ เอาไงต่อ อุ้ย เข้าไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะ แล้วไอ้ตัวตะกี้มันไปไหนอะ แล้วเรามีค้อนอยู่ทำไมทุบไม่ได้ นี่ให้ตายสิ ถ้าได้ยินเสียงเก้าอี้ของทางนี้ก็อย่าสงสัยนะคะ คือนั่งแบบตัวขดลงไปกับ <laughs> ตัวเก้าอี้แล้วก็แบบ คือว่าหน้าจออยู่ห่างๆอะไรเงี้ย ทุกคนเปิดเต็มจอนะ แหม ทุกคนเราอุตส่าห์เล่นแบบเต็มจอนะ ล้อเล่นน่ะ เกมนี้มันก็ไม่ได้เล่นเต็มจอเลยหรอก แหม ทำอะไรต่ออะ ตัวเธอ ฉันต้องทำอย่างไรต่อไปนี่ หรือว่าฉันต้องไปขอพรใหม่อีกรอบให้โซล่าเป็นเกย์คูณ2 yes เอาฟันใส่ได้ไหม ไม่ได้ กลับเหรอ เอ้ย กลับไม่ได้ด้วยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย โล หิวข้าว รู้จักก็ไม่กิน <coughs> ไม่มีอะไรเลย แต่เราได้คำใบ้ แล้วก็เอาฟันให้แล้ว ฟันบวกอะไรเนี่ย บวกหินเหรอ หิน ไม่ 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 นิ้ว ไม่ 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 เท่ากับ คือเดี๋ยวนางฟ้าฟันทำไมเป็นยุง หรือแมงวันไม่เข้าใจ ทำอะไรต่อ เราขอเดาก่อนนะคะ เราจะไม่ตัดคลิปนะคะ เพราะว่า เวลาเราเจออะไรนี่เราจะได้เจอไปพร้อมๆกัน แหม รักทุกคนนะ ต้องเจอพร้อมๆกัน จะได้ไม่แบบเสียเปรียบใครอะไร ไหนเล่า ลันลันสัมผัสได้ว่าในนี้มันต้องมีพลังงานบางอย่าง ลันลันสัมผัสได้ค่ะว่า เดนชิสเต้ต้องอยู่แถวเนี่ย โซล่าเกอาจจะอยู่ด้านหลังก็เป็นได้ <laughs> อย่าบอกโซล่าเชียวนะว่าเราแอบนินทา <laughs> เพราะโซล่าไม่ค่อยดูเกมแบบนี้หรอก เราก็เลยนินทาได้อย่างสบายใจ ก็เห็นว่ามีกุญแจ แต่ว่าทำยังไงล่ะ โอ๊ย ปีนรั้วเข้าไปก็ได้ มีคำใบ้อีกไหม โอ๊ย ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย ขออภัยนะคะ จะเงียบสักแป๊บหนึ่ง ไม่เงียบดีกว่า เราจะเล่านิทานให้ฟัง เสียงหมาเห่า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  โอ้อยู่นี่เอง แล้วไงต่อแล้วไงต่อเข้าไปได้เย่ คราวนี้เราจะไม่ขอว่าโซล่าเป็นเกย์นะคะเราจะเอาตังค์ใส่กระปุก เง่ ทุบทิ้งเลยไม่ใช่ละ เอียแฟรี่ อ๋อไปเอาหอยทากก่อน เราอยู่เห็นอยู่ในสุสานเนาะไปเอาแป๊บ ขอนะ โอ้ผมได้ยินเสียงทะเล อยากไปทะเลจุง ไหน ขอบคุณค่ะได้เอลิง อ้าว ต่างหู หรือเปล่า ตรงศพพวกนี้ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันเป็นแน่นอน แล้วไงต่อ <laughs> ทำอะไรต่อ อ๋อเอาใส่หมู ใส่น้ำเพื่ออะไร แล้วไงต่อ เกียร์แฟรี่ ขาดหม้อ หม้ออ๋อหม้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 อไปเอาหม้อแป๊บ เอ๊ะเห็นอยู่แวบๆว่ามีหม้อนะ หรือเปล่าหรือว่าเราตาฝาดไปว่ามันอยู่ในนี้ หม้อจ๋าหม้ออยู่ไหน อ๋ออ๋ออยู่ตรงน้ำตรงที่ขอพรไงเอ้ยโง่ไปเลย เอาลูกตาใส่ ขอบคุณค่ะลูกตาตูเชียวนะ เหรียญครึ่งนึงเอาไปใส่หมู ไปเก็บออมทรัพย์ อะไรอ่ะ อายักษ์ไททัน สวยแล้วจ้ะทำไงดีเนี่ย ไททันมาช่วยด้วย โอ้ยทำไงต่อวะเนี่ย นี่ไงกระดูกโอ้ย มาเอาไปโอ้ยแหลกมากเลย เอ้าแล้วดิฉันต้องทำไงต่อ ไม่นะ ไททันมาหนีเอาตัวรอด เฮ้ยเข้าไม่ได้แล้วชิปแล้วเอาไป ทำไงต่อว่าหมามันไปแล้วอะ ทุกอย่างกลายเป็นสีเลือด ทำไงต่อวะ อ๋อนี่ไงกุญแจขอบคุณค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปใส่ขอบมาใส่ขอบมา งัดงัดงัดไอ้ โอ้ยของ เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยหนีหนีหนีสวยแล้ว อ้าว ออกไม่ได้ หนีไม่ได้ค่ะ จิ้มตาแม่ง เอือ โอ้ my god นี่คือขาเล็กๆของเรา น่ารักจุง อ้าว ฝันไป เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ฉันจะฝันไปสินะ ที่ฉันฝันว่าโดนยักษ์ตบ เหมือนยุงตัวหนึ่ง ไม่นะ ฉันมันแมวนะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เริ่มใหม่ อ๋อ นี่คุณแจ เอาไงต่อ ไม้จิ้มฟัน เอา เพื่ออะไร โอ้โห ไม่ได้ฝันไปสินะ จิ้มแม่ง จิ้มแม่ง เอือ ฉันได้ตาไหนแล้วไซคอบ <laughs> นี่คือที่มาของไซคอบสินะ เอ๊ะเดี๋ยว จบแบบนี้เนี่ยนะ นายเอาไม้จิ้มฟันเพื่อจิ้มตาไซคอบเนี่ยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุก กันทั่วหน้านะคะ กับการที่ไททันหรือไซคอบบุกเมือง <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับที่หลันลันแคทวันนี้ โอเค ก็อย่าลืมอุดหนุนสปอนเซอร์ของรันเปียวด้วยนะคะ CTS Shop ค่ะ ลิงก์อยู่ใต้ description ขอบคุณที่ดูวันนี้นะคะ บ๊ายบาย